เสียงโอ้ไปน้ำแน่ ไปน้ำแน่ไปน้ำแน่ไปน้ำแน่ เออ
ไม่ยังวะ ตายแล้ว ต่ำมันตายแล้วมั้งมันเสียไปใส่ละบ้านี่ เฮ้ยว้าย
ไม่ยังวะ
ว้ายตกใจวะเลยไปเฮ็ดตายห่าอยู่หันวะ
ไปน้ำแน่แค่นี้ก็ไม่ได้เนาะอันนั้นไม่เห็นหยังจะไม่เหยียบคอยกันตี
บ่ต้องมาหลายบ่ต้องมาหลายขึ้นรถขึ้นรถไปเร็ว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 
นอนอยู่ตรงกลางกลางมองนี่ เฮ็ดอีหยังวะ
ตัวนี้มาจากไสวะ
เฮ็ดหยังอยู่นะตอนนี้เฮ็ดอีหยังน่ะบ้องอีหยังนั่นน่ะฮะ
หาม กูถามว่าตัวมาจากไส
อีหยังก็ หมายความว่าจังไดก็
มันมามาจากไส ว่าว่ารู้เรื่องบ่เลย
โอ้ยอีหยังก็บ่ฮู้เรื่องบ่ฮู้เรื่องให้
ให้มาจากเชียงไฮ้ว่าโอ้ยแดนเจ้าพ่อแต่มึงอยากบ่อ่า เออลองเลยลองเลย อ่า ตามสบาย
เอาเอา
ลองไปเลยตามสบายเข้าบ่พอแล้ว
โอ้ ยถือกันไปเรื่อยไว้ โอ้ โอ้โอ้
ฝีมือฝีมือ
โอ้ย
เฮ้ยลองไปเลยเฮ้ยสบาย
โอ้ ย
เฮ้ยฝีมือเสียง เฮ้ย นะ นี่นี่นี่
ไม่ไม่ไม่
ฝีมือเด้เฮ้ย
โอ้ยโอ้ย
เฮ้ยนี่แหละเจ้าพ่อเชียงใหม่ สะใจเว้ย
เออมา ลองเป็นดูว่า
เฮ้ยใครขับกันแน่วะมึงเนี่ย
กูนี่ละกูนี่ละครับ
ไปไป
ไอ้เหยียบมันเหยียบมันเหยียบมันฮ่า
ไป ออกมา
ฮ่าฮ่า
โอ้ยจะพากูติดคุกตัวบากันเนี่ยลงไปลงไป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 โอ
เออ้
ย
เออ โอ้ยเนาะ
ยุ่ยอย่างไรคือบ่ลงล่ะฮะ
ลงแม่จังได้ขาสั่นเชี่ยเชี่ยอยู่นี่โอ้ย
โอ้เหี่ยวแตกใส่บ่อเลยหมอเนี่ยฮะ
เออ เออเออเออโอ้ยกูหลอดมาได้จังไดเนี่ยเฮ้ยโอ้โอ้หนากูแม่โอ้ย เออหลาบเลยเด้อ เอา คือไปเหนื่อยๆทั้งนี้วะมาจะใส่วะ
หลีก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 จักหน่อยหลีกจักหน่อยหลีกจักหน่อย
นี่นะครับ มันหนัก
เนาะ
ระวังของหนักนะ
ครับอีกนะครับ
มันหยังวะ
หลีกแน่หลีกแน่หลีกหลีก
มึงต้องเรียกกูไหม
วินนี่ตัวเฮ็ดจังซี่บ่ได้เด้วินนี่แล้วเฮ็ดเสียจังไดต่อไปนี่ฮะเฮาต้องการใช้เงินฮู้บ่ ตัวบ่ซอยเฮาเนี่ยบ่ได้เด้ตัวรับปากเฮาไปหมดแล้วตอนเนี้ยคนมายึดบ้านยึดรถยึดที่เฮาไปหมดแล้ว
แล้วสิให้เฮาเฮ็ดจังไดล่ะ เฮาก็อยู่นำเขามาหลายปีแล้ว ไผสิไปฮู้ว่ามันสิทิ้งเฮาแบบนี้อ่ะตอนนี้ข่อยก็บ่มีเงินบ่มีงาน เจ้าน่ะยังดีเด้ ยังมีงานมีการเฮ็ด แล้วข่อยล่ะ ตอนนี้ข่อยมีหยังจักอย่างล่ะหือ ผัวข่อยมันซัวมันเลว มันมาเฮ็ดกับข่อยแบบนี้ได้จังได
อย่าพากันให้หลายเรื่องเท่านี้เอากินน้ำก่อนสั่งจันเขายกไปแล้วเหลือแต่น้ำก๊อกนั่นแหละเอา เออดึกโลดดึกเลยดึกเอือกโลด
ให้ข่อยกินอีหลีบ่
อืม เออ
อ่ะถือไปนี่
ฮันยัง
นี่ขอโทษเด้อ เฮาบ่ฮู้ว่าตัวกำลังเสียใจถึงจะได้เฮาก็ต้องสู้ต่อไป
โอ้
ข่อยสู้ตายอยู่แล้วล่ะ
กลับบ้านเถอะปะ
บ้านติข่อยมีบ้านอยู่ไสล่ะ
ก็ไปหาแม่เจ้านั่นเด้ เด้อ
ถ้าเมืองเด้อข่อยสิแก้แค้นมัน
นี่นี่อย่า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 เฮ็ดจังซี่เฮ็ดบ่เฮ็ดบ่ได้ได้แบบเนี่ยกลับบ้านซะแล้วข่อยสิโทรไปหาเจ้าคืนนี้
เจ้าโทรหาข่อยอีหลีเด้อ เจ้าอย่าตั๋วข่อยเด้อ
อืมบ่ตั๋วดอก
อีหลีเด้ออย่าตั๋วข่อย
อีหลีข่อยบ่ตั๋วดอกไปกลับบ้านเด้อ อืมบ่เป็นหยังดอกบ่เป็นหยัง ไปกลับบ้านซะ
มึงจะไห้เลย
ข่อยกลับบ้านเด้อ
เออบายบายเด้อ หัวโลดบ่ต้องเกรงใจดอกบ่ได้เสียเงินค่าเช่าหรอกเอาบัดเดจำหากินมันเนี่ย โอ้ที่มันว่างดีเนาะเห็ดโจงโปงอยู่มันขนไปเมิดบ่มีแนวเหลือ
นี่นี่นี่ ข่อยถามเจ้าจักหน่อยนะ
หืม
เมื่อคืนนี่เจ้าเสียไปใส่มาฮู้บ่ว่าข่อยเป็นห่วงเจ้าซ้ำใดฮะ
จี
เจ้าไปใส่คือบ่บอกข่อยจักคำหนึ่ง
เออ เออเสียงแมงอีดัง
เอ้า เสียอีหยังอีกล่ะฮะ
บ่ต้อง
โอ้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 ย
เนี่ย
ตาย
ไงมันยาวได้ไหมยัง
เฮ้ยมา
เ
อยู่แล้ว
อยู่พุ่น
ดี๋ยวบัก
จัดนี่
เฮ้ย
บักจ้อยเดี๋ยวเดี๋ยวเจอ
นี่นี่นี่
สิไปใส่มึง
เจอเจอเจอ
เฮ้ยงับไว้
อืม
หน่อยนะเปิดทำไม
บ่มีทางบ่มีทางเปิด
เปิด
ไอ้ตีนงับไว้นี่นี่นี่อ่ะมึงมาทางนั้นอีกบอกกูเปิดนี้ทางนี้ปิดทางนี้งับไว้นี่อ่ะนี่
เฮ้ย ไอ้มึงบ่เปิดบ่มึงฮะ ไอ้เปิดอ่ะ
เฮ้ยบัก
งับไว้
ไอ้
จ้อยมันคือคักเทวะ
สองข้างเลยฮะ
ไอ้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 
เดี๋ยวฝีมือแท้บักจ้อยเนี่ยฮะ
มึงที่ขนาดไหน
เปิด
นี่นี่เขาเป็นผู้ใดกันแท้นี่ฮะ
มึงมาหูกันนะมันนำผมมาตลอด
ไอ้เปิดไอ้
บ่มีทาง
เขานำเจ้าเฮ็ดหยังอะฮะ
ก็บ่หูนะที่ล่ะเนาะ
เปิดได้บักดำ
เฮ้ย
เฮ้ยเปิดออกมาอ๋อ
จับ
หาม
นี่นี่
ได้
มันออกไป
เฮ็ดอีหยังเขานี่
แล้ว
เลย
ปล่อยเดี๋ยวนี้โอ๊ย
อ่าไม่เร็วเร็วออกไปเลย
ออกไป
เอาเอาเอาอย่ามายุ่งกับกูเด้อ
จับได้แล้วไปเลยไปเลยไปเลย
มึงอย่ามายุ่งกับกู
เอามาของกู
จับเข้าไป
ไอ้อันนี้ของกู
ของกูมา
ได้จังไหน
เอา
ไอ้
วะ
ของกูมา
บักฮานี่แม่เออปิดนี่
จังไหนให้ให้ เอาให้
หนีบหูมึงเลยนี่นี่สมน้ำหนามึงอ่ะ
เฮ้
วาย
สิ
ย
แลน
ไปใส่วะ
แลนครับแลน
ทางนี้แล้วทางนี้ทางนี้
เฮ้ย
แลนครับแลน
มึงสิไปใส่
ใส่เกียร์ตีนหมาเลยครับแลนเลยครับแลนแลนอาวาแลนครับ
มึงสิไปใส่บักดำ
ไปทั้งหน้ากูบ่ไปทั้งหลังไอ้มึงดอก
บักใจหยุดเดี๋ยวนี้บักใจ
ไอ้เศร้าเศร้าเอ้ย
เดี๋ยว
เร็ว
มามามาขึ้นมาขึ้นมาแล้วหลีกหลีกครับหลีกหลีกครับทางด่วนครับ
เร็วเร็วเร็ว เฝ้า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  ขอท่าหน่อยค่ะ
บักใจ
ทางด่วนหลีกครับหลีก
ขอท่าหน่อยด้วยค่ะ
หลีกครับหลีกหลีก
ขอไปด้วยค่ะ
มาไปบักใจ
หลีกครับ มันยังกันวะเนี่ย อ๋อ
เดี๋ยวบักจอยเดี๋ยว
เดี๋ยวหยุด
เร็วเร็วเร็วไปทางไหน
เร็วเร็วขึ้นเฝ้าขึ้นเฝ้าขึ้น
สิหยุดว่า
ไปทางไหนเอาลง
จับมันไว้นะขนาดจับมันไว้นะจับบักจอยไว้
ฮะ
เอา
เร็ว
บักจอยใส่แล้วครับ
เอาขึ้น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 
จับบักจอยให้นะจับบักจอยให้นะ
เอาเอา
ผม
บอกว่า
ทางไหน
โมโหจักหรอกครับ
ใส่เสื้อนั่นน่ะ
เฮ้มันไปทางไหนล่ะพี่
เดี๋ยว
อ้าวแม่นหยัง
พี่พี่
เร็ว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 
ล่ะนี่
ทางนี้
เร็วเร็วมันใส่ไปใส่วะ
มันขึ้นไปแล้วมันขึ้นไปแล้วคุณมันขึ้นไปแล้วคุณเร็วลงลงลง
บักจอย
ขอทางหน่อยค่ะขอทางหน่อยค่ะ
ลงมาท่านไหนกันไหนเนาะบัดนี้เนาะ
เศร้า พีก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 ทางพีกทางพีก
มึงจะไปใส่มึงจะไปใส่
มันมันแลนหาตายบ่มองเนี่ยฮะ
ฮะ เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยยังอยู่นะ
จะเป็นหยังดอกโอ้ยเนาะ
บักจอย
แม่นหยังล่ะก็มาวุ่นวายแต่ละเหรอ
เดี๋ยวแต่มึงจับไว้ให้นะจับไว้ให้นะบักจอยนั่นน่ะ
บ่เป็นกระเป๋ารถเมล์บ่ครับ
มันล่วงกระเป๋ากันบ่คือจังไหน
เอ๊ะ
อ้าวห่วย
อ่ะแต่ว่าบางนั้นบ่ใส่ส่งด้วย
บอกว่าลูกพาน่ะ เฮ้ยตายและบาดนี่เสียไปใส่อีกวะ
เฮ้ยทำบุญไว้
นำไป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 
เอามาอืมอืม
ฮะ
ตันละมึงหนีบ่มุมละปากนี่มึงเอ้ย
เสร็จตัวบักจอย ข้ามุมละมึงเดียวนี่
ไอ้
ฮะ
ไปแล้วเร็ว
เร็ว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 
ไอ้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 
เร็วเร็ว
เฝ้าเฝ้า
จังหวะ
นี่เฝ้าไป เฮ้ย
จากมาท่านดอกแลนครับแลนแลนเลยแลน
เฮ้ย
แลน
เดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย
แลนนิ่งจริงครับแลนนิ่งจริง
บักใจ
เฮ้ยมาทางนี้มาทางนี้มาทางนี้มานี่มานี่เข้ามานี่เร็วเร็วเข้ามา
เอาลี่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 
มันอะไรวะ
นี่เร็ว เร็ว
ไป
มันมานะพี่เอ๊ะ
ใส่ ไปใส่ละ
ไปไปเบิ่งทั้งคุณ
แถวนี้ละ ดมกินมึง
หายังวะ
ดมกินดมกิน ดมกิน
เฮ้ย เฮ้ย เออ เออโอ โอตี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 
อ้าวอุ้ยอุ้ยเป็นอย่างนี้นี่โอ้ยตาย
เฮ้ย
ไอ้
อ๋
ตายตายตาย
ไอ้พี่เอาเลยมา
อเสร็จแล้วมึงไอ้
แลนแลนแลน
บักจอยเอ้ย
แลนเร็ว
ไปไหนวะเฮ้ย
เออ
แลนอ่านว่าแลนแลนอ่านว่าแลน
โอ้ ย
เร็ว
เฮ้ย
เต่าเต่าครับเต่า
เรื่องนี้กูแลนยังเดี่ยวเลยงานนี่กูแลนยังเดี่ยวแล้วเมื่อกี้บทอื่นเลย
เต้าไปใส่วะ เฮ้ยเศร้า
เต่านะครับเต่าว่าต้องห่วงน้องเต่า
เดี๋ยวก่อน
จังไหนเอาจังไหน
ไป กิ้งถังใส่มันเลยคือเลยคือเลย
เฮ้ยไอ้ไอ้ไอ้
เฮ้ยลบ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 
ไปจะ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 
โอ้โอ้ตายแล้วลุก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 
สมน้ำหนามึงหมอ
ขึ้นลุกขึ้นไปยังวะฮะ
ทนที่ทางเลยผมมาบอเธอ
สมน้ำหนามึงหมอ
ไปไปทางนั้นเร็วเร็ว
เอานี้แล้ว
เดี๋ยว
เออนี่แหละ
โอ้ปาโท
ว่าโทษ
โอ้ย
ปาโท
มันไปคือสเก็ตเพสูมาไปกับไปไม่คือกันห่รอกวะ
เฮ้ยถอยไปกูสีตาม นี
มาเร็วเร็ว
เออ
อ่า
เร็วไปไป
อ่
ไป
โอ้ตาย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 
าใกล้สิท่านแล้ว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 
ใกล้ที่ท่านแล้วใกล้แล้วเร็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 ว
หยุด
อ่าอุ๊ยกลับมานี่ละไปเฮ้ย
ไอ้ไอ้ระวังระวังระวังหมอ
มึงมึงมึงเดี๋ยวทุบ
โดยโดย
ทุบ
เด็ดนี่หลุยหลุย
ทุบว่า ทุบว่า
หลุยเลยหลุยเลยฮะหลุยเลยฮะหลุยฮะหลุย
โอ้ย โอ้ย โอ้ปาดจ้อ
ไปเร็ว
ไปเร็วเอา
เฮ้ยมึงจะหนีนะมึง
โอ้ย
ทางนี้
เด้อ เฮ้ย
ไอ้จังไหนมันมาอีกแล้ว
ไปไหนล่ะ
เบิด
บักจอยก็บักอ้วน
เฮ้ยเดี๋ยว
เบิดทางไปแล้วมึงเบิดทาง
เดี๋ยวอยู่ก่อน
นั่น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 
แตงโมจินตลาครับ
บักโม่โอ้บักถัง
เดี๋ยวอ่าเจอโตแล้ว
โอ๊ยตายแล้ว โอ๊ย
มาเดี๋ยวจับกันนี่นะพวกเออเออ
มา มึงมามึงมานี่
ไอ้
เออ
นี่อ่านว่าไม่ฟ้อยอ่านว่าไม่ฟ้อยนี่อ่านว่าถังขยะเออแม่มึงดึกก็ขี้กระปอมแต่บักฮานี่แม่มึงเด้อมึงเด้อ
เออ พ่อ เอาไม่ค่อย เออ
เอ้ย
เออเออ
เออเออ
เฮ็ดหยังเฮ็ดหยังถอยไป้เออเอ
เอ ย
จับกูอีกแล้ว
อเอา
จับ
จับ
ถุงใส่
ได้แล้วบัดนี้
ของกูของกู
เอามาเอามาถุงเพชรกูมา
อยู่มือละบาท
ของกู
เอาถุงเพชรกูมา
นี่
บักฮานี่ของ
บัตร
ถุง
กู
ที่นี่อยู่มือแล้ว
เพชรกูมา